เค พี พี Labor News
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางสาวไพศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่บูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร และฝ่ายปกครองอำเภอคลองขลุง เข้าสุ่มตรวจสารเสพติดประเภทกัญชาและแอมเฟตามีน ในสถานประกอบกิจการประเภทนำผลิตภัณฑ์เก่ากลับมาใช้ใหม่ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างจำนวน สามร้อยสิบสาม คน สุ่มตรวจจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เวลา สิบนาฬิกา มอบหมายให้นางสาวพุตานกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินบุคคล เพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษ โดยประชุมระบบประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Zoom Cloud Meetings ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และมอบหมายให้นายณัฐแก้วเรียนนิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานจำนวนหนึ่งราย เป็นเงิน สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ